One, two, three, four.
พวกเราคือจังหวัดโมเดล พวกเราทำรวดเร็วลุกขึ้นทำลุกขึ้นสู้ พวกเราคือจังหวัดโมเดล พวกเราทำรวดเร็วลุกขึ้นทำลุกขึ้นสู้ ได้แค่ไหนก็ต้องลองทำดู เพราะว่าใจเราสู้เพื่อลูกหลานไทย
สวัสดีครับ อาจารย์โด่งพาชมวันนี้นะครับ พาไปชมกิจกรรมดีๆอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมการถ่ายทอดความรู้การพัฒนาผลิตภัณฑ์เห็ดครับ เป็นเห็ดต่างๆที่หลายคนชอบทานกันใช่ไหมครับ แน่นอนครับหัวหน้าทีมวิจัยกลุ่มนี้นะครับ พืชผักสวนครัวผักสุขภาพนะครับ อาจารย์ฝนของเรานะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ควงคู่มากับอาจารย์น้อยนะครับ ไปพบปะกับสมาชิกกลุ่มเกษตรพัฒนาบางด้วนครับ ซึ่งมีน้องมายและคุณแม่นะครับ ถือว่าเป็นผู้นำหลักของกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มเกษตรพัฒนาบางด้วน ซึ่งอยู่ในโครงการวิจัยสมุทรปราการโมเดลของเราครับ การพัฒนาผลิตภัณฑ์พืชผักสวนครัวผักสุขภาพของวิสาหกิจชุมชนขนาดเล็กในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เป็นความต้องการของตลาดสินค้าอาหารปลอดภัยนั่นเอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาทั้งวันเลยนะครับ ซึ่งสถานที่ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็คือวิสาหกิจชุมชนของกลุ่มเกษตรพัฒนาบางด้วนหรือบ้านต้นไม้นั่นเอง จะเห็นจากภาพนะครับนี่นะครับ คนเสื้อขาวนี่คือคุณแม่ของน้องไม้นะครับ ก็มาช่วยกันอธิบายให้ความรู้กับสมาชิกของกลุ่มเกษตรพัฒนาบางด้วนนะครับว่าการที่จะปลูกเพาะเห็ดเหล่านี้เนี่ยมันมีเทคนิควิธีการอย่างไรนะครับ มันจะต้องเตรียมการอย่างไรเป็นลำดับขั้นตอนในระดับต้น ระดับกลาง ระดับปลาย เหมือนกับต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ต้องค่อยๆเรียนรู้กันนะครับ ซึ่งทางทีมนักวิจัยนะครับ อย่างเช่นอาจารย์ฝนและทีมนี่นะครับ อาจารย์น้อยเนี่ยนะครับ ก็จะต้องไปช่วยกันนะให้ข้อเสนอแนะปรึกษาหารือกับน้องไม้และก็คุณแม่นะครับ ในการที่จะปรับเปลี่ยนนะแก้ไขอะไรที่ดีแล้วก็ทำให้ดียิ่งขึ้นนะครับ การทำให้ตัวผลิตภัณฑ์เห็ดนะฮะมีความสะอาดมีมาตรฐาน กรอบอร่อยนี่นะฮะแพคเกจจิ้งนะครับหีบห่อจะทำอย่างไรเหล่านี้นะครับ แล้วจะทำอย่างไรให้ได้มาตรฐานด้วยนะครับ ในการที่จะเพาะปลูกว่าอย่างนั้นตามภาษาของผมเนี่ยนะครับ ซึ่งจะเห็นจากภาพได้นะครับว่า มีการเพาะปลูกเห็ดอย่างได้มาตรฐานนะครับ การรดน้ำรดอย่างไรนะระบบการถ่ายเทของน้ำนะอากาศเหล่านี้นะฮะ โรงปลูกเพาะเห็ดนั้น ต้องมีอุปกรณ์ใดบ้างนะการตรวจสอบเอ่อผลิตภัณฑ์เห็ดที่ออกมานะทำอย่างไรจึงจะ ทำให้มีมาตรฐานเพื่อที่จะออกจำหน่ายสู่ท้องตลาดสู่ผู้บริโภค ซึ่งเป็นผู้ที่ชอบรับประทานเห็ด นะฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ก็ลองผิดลองถูกกันมาครับ จนพบนี่น้องไม้ครับนะฮะกับคุณแม่นะฮะ ก็เรียกว่าคร่ำบอดอยู่ในวงการ แล้วก็ได้พบกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นจุดสำเร็จนะฮะดังนั้นนะครับ องค์ความรู้นี้เป็นองค์ความรู้ที่ถ่ายทอดให้กันอย่างเรียกว่า หมดใจ เรียกว่าหมดเปลือกทีเดียวนะไปดูครับสำหรับคำแนะนำดีๆครับจากคุณแม่ของ น้องไม้ครับ
เราได้ดอกใหญ่ใช่ แต่สปอร์ในก้อนเห็ดอ่ะ จะอายุสั้นลงสมมุติว่าก้อนเห็ดจะอยู่สามถึงสี่เดือน
ครับ
ถ้าปล่อยให้ดอกโตๆขนาดเนี้ยแต่ละรุ่นที่ออกมาเนี่ย มันจะทำให้สามถึงสี่จะเหลือสักสองเดือนหรือเดือนครึ่ง เพราะสปอร์ออกจาก
เอ้าแบบนั้นอีก
ใช่ค่ะ สปอร์ออกจากก้อนไปมาโตที่ตรงนี้หมดแล้วค่ะ
โอ้โห
เนี่ยคนจะกินจะกินเนี่ย
ก้านมันจะเหนียวเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
ก้านมันจะเหนียวมาก
มาก
อ๋อกินกินแบบนี้
กินแบบนี้จะอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
แต่เงี้ยมก็ไม่ค่อยอร่อย มันบาง
แต่เรานึกว่ากินแบบนี้
จะได้ค่ะ เดี๋ยวโชว์ตัดตรงนี้เลย
วางวางวางอ่า
วางให้ไปในทางเดียวกันนะ
อ่าวางให้ไปในทางเดียวกัน
พูดถึงเออเย็นนี้ต้มข่าไก่เลย
ค่ะ
ไก่เห็ด
ใช่
ไม่ได้ปลายมีดปลายมีดหรือเปล่าอ่ะเอาไม้ตัดก็ได้อ่ะไม้ถือให้อ่ะ
เดี๋ยววางทางนี้ก็ได้ค่ะ
วางวางวางหันอ่า
วาง อ่า
นี่ต้องหันหันโคนชนกันอ่า
ก็ได้ค่ะ ใช่
ตะกร้ามันเล็กไปหน่อย
อ่า เดี๋ยว โชว์เลยนะคะ
ปลายมีดระวัง อ่าป้าอ๋อยถือ
อ่ะ
อ่า
ถ้าอย่างเราตัดเนี่ย ที่นี่เราตัดนะคะ เราจะเห็นว่ามันมีพวกเศษเนี่ยเล็กๆน้อยๆเงี้ย ก็คือต้องถากเศษเบาๆออกนะคะ ไม่ต้องไปตัด ถากถาก ถากไป ให้มันขาวทั้งหมดอะนะคะ แล้วก็ตัดเฉพาะส่วนที่มันคิดว่า มันจะถากยากอะไรเงี้ยค่ะ พอแล้วแค่นี้ ถ้าคุณทำได้ตามเนี้ย ดอกไม่ฉีกไม่แตกไม่ขาด เราก็รับซื้อกลับ
อื
แต่โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะ
ม
มันค่อนข้างที่จะยาก เพราะฉะนั้นหูหนูมันเลยง่ายกว่า เดี๋ยวเราจะลองตัดหูหนูให้ดูนะคะ
อืม
เนี่ย
One, two, three, four. พวกเราคือจังหวัดโมเดล พวกเราทำรวดเร็วลุกขึ้นทำลุกขึ้นสู้ พวกเราคือจังหวัดโมเดล พวกเราทำรวดเร็วลุกขึ้นทำลุกขึ้นสู้ ได้แค่ไหนก็ต้องลองทำดู เพราะว่าใจเราสู้เพื่อลูกหลานไทย ได้แค่ไหนก็ต้องลองทำดู เพราะว่าใจเราสู้เพื่อลูกหลานไทย